อาจารย์ครับเอ่อของผมพวกผมแก้เรียบร้อยแล้วครับกลับบ้านได้เลยไหมครับเนี่ย
อ๋อของพวกเธอสองคนเหรออ่ากลับได้เลยอ๋อขอบใจเด้อ
ขอบใจครับอาจารย์กริมเอ้ยอาจารย์ปีเตอร์ ไปแค่กลับบ้านกันเถอะเพื่อน
ดีเราได้กลับบ้านแล้วสินะแก
โอ้ย ใช่วันนี้กลับบ้านซะดึกเลยนายคิดดูนะถ้าเราแก้ของอะเราเราถ้าเราเราแก้สูตรของอาจารย์คนเนี้ยไม่สำเร็จนะเพื่อนเราบอกว่าเปิดปิดเทอมเลยโดนอะไรเห็นเขาบอกกันว่าอาจารย์คนเนี้ยถ้าเราแก้ไม่เสร็จใช่ปะเราโดนตีตีแบบไม่ตีธรรมดาด้วยเขาจะใช้ไม้เบสบอลตีเราเว้ย
จนดึกดื่น ตีเสร็จแล้วเขากินเรากินเราเสร็จปุ๊บเขาจะเอาเนื้อเราไปขาย
โอ้โหโหอันอันนี้อาจารย์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ถึงชั้นอะไร
ไม่น่าใช่นะเพื่อนอะไรโหดขนาดเนี้ยนายคิดดูดิคนที่อยู่อีกสามสามสองสามคนน่ะนายคิดดูว่าเขาโดนอะไรบ้าง
โดนตี
โดนตีโดนตีเสร็จก็โดนกินเนื้อคนไม่ใช่อย่าบ้า
โดนกิน
ไม่โดนขนาดนั้นหรอกเอ้ยเดี๋ยว
อะไร
กระเป๋ากระเป๋าฉันฉันลืมมาหรือเปล่ากระเป๋าสีแดงอ่ะ
เออว่ากระเป๋านายวางไว้
โอ้แต่คิดคิดกลับไปเอาแล้วว่ะแต่ว่าเอางี้กลับไปเอาก็ได้แต่ว่าถ้าเราเดินไปแล้วเราไม่เจอกระเป๋าถ้าเกิดเราเดินฟรีเพราะฉะนั้นฉันจะบินโดรนไป
เฮ้ยวิถีคนขี้เกียจ
เออวิธีของขี้เกียจเราจะบินโดรนไปดูถ้าไม่มีถ้ามีก็กลับไปเอาถ้าไม่มีก็ก็เออก็ก็ไปก็ไปที่อื่นอะ
ครับ Official
โอเคโดนบินเลยเพื่อนอ่ากระเป๋าสีแดงๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เหมือนฉันเห็นอะไรอย่างอื่นเหมือนฉันเห็นอะไรอย่างอื่นนอกจากสีแดงนะเพื่อน
น้าบ้าน น้าแดงบ้านอะ กระเป๋าอะทำไมกระเป๋านายเยอะเหมือนเอ๊ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวฉันเจอกระเป๋าแล้วกระเป๋าอยู่ซ้ายบนแต่เลือดเต็มไปหมดเลยเฮีย
แล้วเดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยว
อาอาจารย์มากินคนเหมือนที่นายพูดจริงด้วยเพื่อนนี่เรื่องจริงไอ้เนี่ย
เดี๋ยว กูกูขบูเล่นนะแย่แล้วไม่มีของหลังมา
เดี๋ยว เดี๋ยว เขาเขาเขารู้ว่าเราบินโดรนดูเขาอยู่ชิบหายแล้วเพื่อนเอาโดรนกลับแล้ว
เร็วเร็วกลับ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 
เร็วลงเร็วลงเร็ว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 
ลงลงเก็บเก็บเก็บเฮ้ย
ไอ้ยทำไรกันน่ะ
เอออาจารย์อาจารย์ครับเออคือพวกผมแค่บินโดรนอ๋อดูตึกเฉยๆครับไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นอะไรเลย
เก็บภาพบรรยากาศเพราะจะจะไม่ได้กลับมานานแล้วใช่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 
ไม่ได้เห็นพูดลงไม่ได้เห็นอะไรเลย
ไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้นเลย
เออ แสบแสบเออเอาเป็นว่านะเออฉันรู้นะพวกเธอเห็นอะไรเอาเป็นว่าฉันจะไม่ว่าอะไรแล้วกันนะ
อุ้ย โอ้
โอ้ย
แล้วไป
งั้นโลงั้นรอโอเคงั้นไงผมขอกลับก่อนแล้วกันนะครับ
ไป
เดี๋ยว
อะ
อือ
อะไรครับ
พวกเธอสองคนน่ะต้องมากับฉันก่อนเดี๋ยวนี้
ว่าไงครับ
เอออะไรครับ โอ้ยเจ็บหัวจังเลยวะนี่เราอยู่ไหนวะเนี่ยคิวยะนี่
เออ โอเค โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมากลับมาแล้วกันนะไปเอาเครื่องปรุงก่อนหวังว่าพวกมันยังไม่ตื่นกันนะ
เฮ้ยอาจารย์คนนั้นนี่ว่ามันจะมาเอาเครื่องปรุงอะไรวะมันจะกินเราจริงเหรอเนี่ย อุ้ยไปแล้วทางออกคือทางนั้นใช่ปะ โอเคจำไว้จำไว้เกียร์นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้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 อาจารย์มันทำอะไรอยู่ไม่รู้อะ โอเคเกียร์
อืม
ตื่นเพื่อนตื่นเกียร์
โอ้ย เออ
เราโดนจับมาที่ไหนก็ไม่รู้เพื่อน
อะไร
เหมือนเป็นสนามฟุตบอลอะไรบางอย่างอะ
เออ อะไรวะที่ไหนวะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เว้ยแต่อาจารย์เหมือนมันทำอะไรแถวๆนี้สักอย่างแล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวฉันกลับมาแล้วฉันไปเอาเครื่องปรุงก่อนแล้วก็เดินกลับไปแล้วฝั่งนู้นแล้วไปเพื่อนเรารีบรีบตามอาจารย์ก่อนไปก่อนก่อนดีกว่ามาเร็ว
เออ เออ เออมันอาจมันอาจจะยังไม่ล็อก
โอ้โหเพื่อนมันล็อกแล้วไม่มีทางไปต่อ
มันล็อกไว้อะ
ชิบหายแล้วไง้ดีวะเนี่ยเฮ้ยข้างหน้ามีประตูนึงเพื่อนมาเร็วมาเร็ว
เอ ย
เรารีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่อาจารย์จะกลับมาดีกว่าไปเร็ว
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ก็ล็อกเพื่อน
โอ้ร้องหมดเลยแปลว่าเราห้องอยู่ในห้องปิดตายเราตายแน่
เราช่วยหาแล้วเพื่อนอาจจะมีที่สอ่าสลงแสลงที่งงที่แงะอะไรที่มันสามารถแงะประตูได้อะไรเงี้ยที่มันสนามสนามฟุตบอลนี่หว่าใช่ป่ะ
จริงไงจริงไง หุย
เฮ้ยเคียจะเจอคนตายด้วยเพื่อน
ฉันก็เจอฝั่งนี้เหมือนกัน
โอ้โห มีคนตายด้วยเคียทำไมนายถึงรู้ว่าอาจารย์คนนี้เขากินคนมาเพื่อของจริงกันเนี่ย
ฉันพูดเล่นไปงั้นแหละมันก็เป็นแค่ข่าวลือที่พวกนักเรียนพูดกันแหละ
โอ้ยแม่ของแท้ว่ะเออเพื่อนช่วยหากุญแจแล้วก่อนก่อนที่อาจารย์เขาจะกลับมาแล้ว
หาอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่มีเลยไม่เจอตรงกลางหาพบหามาตรงวะ
ไม่ไม่มีบอแสอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะฉันหาไม่เจอเลยอ่ะ กำลังหาอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนั้นก็ไม่มีตรงนั้นก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี
อยู่ไหนวะฉันหาในกล่องหมดแล้วนะ
เออฉันได้แค่พริกไทยกับน้ำปลาแค่นั้นเอง
หุ้ย
เฮียอาจารย์มันจะกลับมาแล้วเพื่อนนายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เอาไว้ดิเอาไว้ดิ
อาจารย์กลับมาแล้วเพื่อนไม่รู้หาไม่เจอ ตรงมันไม่มีตรง
แอบก่อนแอบหลังเสา
เฮ้ยแค่
แอบหลังเสาอะไรอะไรเจออะไร
ไปนึง เหมือนฉันเจออ่ะมันอยู่ตรงโกอ่ะฉันยิงไม่ถึงอ่ะไปนึงนะ
เจอสนิมเหรอ
ชึบชึบเอ้ย นี่ไง นี่ คันโยกเนี่ย
เจออะไร ขันโยก
เออเจอแล้ว
ไปลูกงั้นไปลูกไปไหน
แก อาจารย์มาแล้วเพื่อน
เฮ้ยตื่นแล้ววะ
มาฝั่งนั้น
เฮ้ยแก
มาฝั่งนั้นแล้วก็ต้องไปฝั่งนี้เร็ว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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามาเพื่อนเข้ามา ไปปิดตู้เลยเดี๋ยว
ปิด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  โอเค
เราเราไม่ได้ปิดตู้ขังตัวเองเหรอกุญแจมันอยู่ข้างนอกเออช่างมันเถอะเดินก่อนเร็วไป
ไปไป
เฮ้ย
เงียบ
แกโดนฉันตามแน่ไอ้พวกเด็กนักเรียน
ขอให้มันเปิดประตูไม่เป็น
เออ เออเออไปเร็วไปเร็วโอ้ยนายมันก็คนเหมือนกันนะมันจะเปิดประตูไม่เป็นได้ไง
มันเปิดเป็น โอ้ยแล้วมันที่ไหนวะเนี่ยเหมือนห้องฝึกเลย
ไม่รู้เพื่อนอุ้ยแย่
โอ้โห
อุ้ย เออเออเออมุดก่อนเพื่อนมุดก่อน
แกไม่รอดแน่ตรงนั้นมันคือที่ฝึกของพวกฉันยังไงล่ะ
ไอ้ปุ๊บปุ๊บ
ที่ฝึกของฉันเออเออไปเลยเพื่อน
โอ้ยพวกผมเป็นเด็กไอทีมาไอ้พวกผมฝึกอะไรวะเนี่ยโอ้ย
เออใช่ครับ
มีนักเรียนไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่ผ่านไปได้
เออเรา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 จะคืนหนึ่งในนั้นไปเลยเพื่อน
โอ้ย เหรอสองสองคือสองในนั้นไม่หนึ่งเฮ้ย
เร็ว โอ้ยสองไอ้นั่นเหรอ
ใช่
เจ็บแกเจ็บมากมันคือหนามของแท้เพื่อนหนามจริง
หนามหนามทิมหนามทิม
ใช่มันคือหนามจริงไปเร็วไปเร็วไปเร็วชึบโอเคซ้ายขวาเดินไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยสวยเพื่อน
มาแล้ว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 
เอาล่ะด่านที่ยากที่สุดจะไหวไหมนะ
โอ้โห
ด่าอะไรเนี่ยโอ้โห ยะระวังนะถ้าเราโดนโอ้ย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 
ไอ้ห้ามบอกแวกห้ามบอกแวกห้ามบอกแวกอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเราโดนสองจังหวะโดนสองจังหวะ ชึบชึบโอเค
โอเค
เราห้ามไปทางอื่นใช่ไหมเพื่อนเราอยู่ตรงกลางใช่ไหม
เราอยู่ตรงกลางเราห้ามบอกแวกเหมือนกันเร็ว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 
เก่งมากถ้าผ่านไปได้พวกแกก็เก่งแล้วล่ะ
เอ้ย
ก็พยายามอยู่ครับพยายามอยู่
ไปอึ๊บ
อุ้ยโอเครอดอุ้ยอุ้ยอาจารย์มาตามไปแล้วเพื่อนไปแล้วเนี่ยโอ้โหด่านนี้ยากกว่าเดิมอีก
โอ้ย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 ยิ้มกู โอ้ เราต้องดำน้ำ
ระวังนะนั่นน้ำกรด
โอ้โห น้ำกรด
มันจะ มันหลอกมันหลอกชัวร์
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอุ้ยมันหลอกจริงเพื่อนไม่ใช่น้ำกรด
เอ้า งั้นกูดำน้ำรู้
โอ้ย ถ้าไปข้างบนจะเร็วกว่านะแกฮะ
เดี๋ยวข้างบนอันตรายเนาะ
โอ้ย แต่ฉันผ่านแล้วไงไปแล้วเด้อ
ไอ้ เงินกูขึ้นข้างบนด้วย
ไปเร็ว
จะทิ้งเพื่อนอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่ได้ทิ้งครับ
เร็ว
โอ้ยมันไต่ยากอ่ะผมไม่ได้ทิ้งผมพยายามอยู่โอเคเฮีย
เร็ว แซมมี่
ข้างหน้ามีตัวเลขคูณสิบแปดหมายถึงว่าให้วิ่งคูณสิบแปดหรือเปล่า
ไม่รู้ คุณจะไปหาที่บอลไม่มี
เฮียเอาเอาเอานี่เอานี่นี่เป็นกันเร็ว
เอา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 
เร็ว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 
เอา
ช่วยกันเร็วอุ่นเร็ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไว้ อุ่นไว้นะชุบโอเค
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ชุบ
ชุบ
ไว้โอ้ย
ชุบโอเค
โอ้ย นี่คืออะไรเพื่อนห้องขังคนแบบเนี้ยใช่ไหมเนี่ยใช่ดินั่นดูเห็นไหมเนี่ยมีคนตายอยู่เนี่ย
เอาไปฉันอุดอยู่ฉันอุดอยู่ฉันอุดอยู่พระ
มีคนตายด้วยข้างใน
โห
อะไรคูณสิบแปดหมายถึงอะไรอะเลขหนึ่งแปดไม่ใช่เลขอะไรอะเพื่อนคูณสิบแปดคืออะไรอะปริศนาเลยไหมเนี่ย
เออคูณสิบแปดมาถึงวิ่งสิบแปดรอบหนึ่งสองสามสี่ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ อุ้ยเดี๋ยวนี้มีศพด้วยมีหลุมศพมีศพเต็มไปหมดเลยอ่ะอาจารย์คนนี้มันมันฆ่านักเรียนจริงด้วยว่ะจะบอกเลยนักเรียนที่หายตัวไปบ่อยๆเนี่ยโอ้ยเนี่ย คูณสิบแปด
หรือว่าหรือมันให้นับศพเหรอนับศพทั้งหมดแล้วคูณสิบแปดเหรอ
เฮ้ยเป็นไปได้ ศพเท่าที่เห็นหรือว่านับลงด้วย
น่าจะไม่นับโลงนะน่าจะนับแค่ในนี้ป่ะในโรงมันบางอันอาจจะโล่งอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสาม
ฉันจะเข้าไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับห้าหกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ด เจ็ดคูณสิบแปดเหรอ
เจ็ดคูณสิบแปดแปดคูณเจ็ดร้อยร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหก
หนึ่งสองหกเฮ้ย
โอเค
ถูกด้วยคุณนายที่เก่งชะมัดเลย
ได้เราอยู่แล้ว
เอาล่ะฉันมาแล้ว
ฮ่าฮ่า
โอ้แล้วแล้วกระดกลิ้นด้วยเนี่ยนี่ห้องอะไรวะเนี่ยเพื่อน
มันเป็นห้องห้องห้องโถง
นายระวังด้วยอาจจะมีกับดงกับดักเป็นระบงระเบิดอยู่ตรงพื้นก็ได้
โอ้ยโอ้ย โอเคโอเคโอเคไหนพูดก็เริ่มเริ่มกลัวละ
มีปะ ฉันฉันว่าไม่มีแน่เลย
ฉันตามมาแล้วฉันตามมาแล้ว
มาแล้ว เออเออเออมันจะตอกใส่ทำไม
ไปแล้วเพื่อน ไปแล้วเลี้ยวซ้าย
มันคือห้องอะไรวะเลี้ยวซ้ายอยู่
ชาวบ้านได้เป็นห้องฝึกฝึกฝึกปฏิบัติตนนะเพื่อนไปแล้ว
ฝึกปฏิบัติตนคืออะไรวะ
ไม่รู้ ขึ้นก่อนโอเคสวยเฮ้ยมันมันตามไปแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ย
เริ่มเหนื่อยแล้วนะเริ่มเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยฉันที่หลังนะฉันจะไม่ติดศูนย์วิชาพละอีกแล้ว
เหนื่อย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 
เฮ้ย เหนื่อยชิบเป่งเลยเฮ้ยชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยติดศูนย์ติดศูนย์
ชุบ อุ๊ อะไรฟ้าผ่าวะ
ทีหลังก็อย่าติดศูนย์กันนะพวกเด็กๆ
เราพยายามอยู่เราพยายามอยู่เออ
โอ้ยพยะ มันพูดมันง่ายนะเว้ยอาจารย์
เออ เออ ใช่อาจารย์อาจารย์ไม่ไม่เป็นผมผมผมรู้หรอกว่าผมผมกีฬาเท่ากับศูนย์ถึงแล้วเพื่อน
ไป
ไปโว้ยโอ้เพื่อนจะเจอแต่ลูกบอลนะคืออะไรเนี่ย
เออ ทางตันทางตันยอมแล้วครับอย่าฆ่าผมเลย
เอาล่ะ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 ง่ายๆถ้าพวกแกชนะฉันสามศูนย์ได้ฉันจะปล่อยพวกแกไปเป็นอิสระ
จริงเหรอครับ
อุ้ย
แล้วแล้วแล้วคุณน่ะ
ฉันก็จะลาออกจากโรงเรียนแล้วไปทำมาหากินอย่างอื่น
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหทำมาหากินอย่างอื่นคือยังไงวะคือปกติที่ทำมาหากินด้วยการกินนักเรียนใช่ไหมครับเนี่ย
ดู
ใช่แล้วอ้าวรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้โหฉันไม่รู้มั้ง
เอาโหเห็นขวนศพเยอะขนาดนั้น
เก่งงั้น งั้นผมฝั่งไหนอะ
เลือกได้เลย
ขวาไล่ซ้ายดีซ้ายแล้วกันครับฝั่งนี้
เดี๋ยวฉันว่าฉันว่าเราได้เปรียบเรามีสองแล้วอาจารย์เขาค่อนข้างจะ
สามศูนย์นะ
มีน้ำมีนวล
อ้วน โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เห็นเขาวิ่งไหมเพื่อนได้เขาวิ่งไหม
โอ้เฮ้ย
พร้อมนะ
อ้วนผิว
สามอ่ะฉันนายเคลียร์ก่อนเลย
โอเคได้ครับโอเคฮะเอาเตะเอาไปเพื่อน
พี่สามี เออเอาไปไปไปแย่แล้วสามี
ไอ้เยอะเยอะเยอะส่งมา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 เพื่อน
อะไรแย่แล้วสามีโอ้โห
เอ้ยหนึ่งศูนย์ หายแล้วเพื่อนเฮียใครได้สามกว่านั้นแพ้นะเพื่อนนะเอ้ยใครได้สามกว่านั้นชนะนะเพื่อนอย่าลืม
อาจารย์เก่งมาก โอเคสามีเราจะโกงนายไปดักหน้าเราเลยหนึ่งสองไปฮึบไปเลยสามีไปไปไป
สามสองหนึ่งเริ่ม เอาเลยเอาเลยฮึบ เออโอ้ยแค่แค่ส่งมาส่งมาเพื่อนส่งมาส่งมา
อุ้ย อาจารย์กันอาจารย์กันฉันส่งฉันส่งไปทางนั้นแย่แล้วอาจารย์อาจารย์คนเขาคนวิ่งเร็วเลย
เฮียเฮียแย่แล้ว แย่แล้ว
เขาเขามือเหรอวะไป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 
ไปเร็ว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 เลี้ยงอุ้ยแค่ส่งมา
ฮึบ
นายอยู่กองหลังฉันกองหน้าเองฉันฉันกองหน้าเองฉันเป็นนางงี้ฉันเป็นนางงี้ส่งมาส่งมา
ส่งอยู่ส่งอยู่ โอเค ได้ได้ ไซเกอร์เหรอไซเกอร์ไปเลยไซเกอร์
เออ เออชึบ ชึบเออ
ฉันฉัน
ยากหน่อยไอ้น้อง
เออแค่ส่งมาส่งมาได้
สามี ฉันฉันฉันรอดักฉันรอเก็บบอลให้นะไปเลย
แค่แค่ในในฝั่งนู้นในฝั่งนู้นในฝั่งนู้นเราชิงชิงกันชิงกันชิงกัน
วันทูวันทูเหรอ วันทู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 
เออส่งมาส่งมา
วันทูวันทู
โอเค ยิงเลยยิงเลย
วับวิ่งไปเลย
โอ้ย ส่งมาส่งมาส่งมา
วันทูวันทู
ฮึบเฮ้ย
ฮ
ฉันเอุ้ง
ยอะไรอะไรฉัน
ฉันเอง ดี
กูล็อกขาจานแม่งเลย
หนึ่งหนึ่งเว้ยหนึ่งหนึ่งเว้ยเฮ้ยเพื่อนสวยอยู่
โอเค โอเค
ไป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 
ไปไป
เฮ้ยหนึ่งเพื่อนหนึ่งหนึ่งแล้วแค่เราสามก่อนเว้ย
สามี ถามว่าการการโกงไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่กูจะโกง
เราเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเราเล่นหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมใช่ปะหนึ่งสองหนึ่งสองเอาเลย
โอเค โอเค ใครคิดเราเขียนอ่ะไปฮุบ
ฮึบ
ฉลาดดีนี่กลยุทธ์อะไรเนี่ย
ฮุบฮุบ ฮุบ
ฮึบเอาไป
ฮุบฮุบฮุบเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว
โอ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
แผงบอล แย่แล้วแย่แล้วไม่นะ
อาจารย์มายิงอย่านะ ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบเตะออก
แต่ออกแต่ออกไอ้
โอเค โอ้ยแย่แล้ว
ฮุบ
ฉันเป็นโกฉันเป็นโก
ไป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 เพื่อนไปเลยไปเลย
ไปเลยนายไปเลยซ้ายมาส่งส่ง
ไปไป ฉันฉันฉันจะผ่าจานฉันล็อกขาจานฉันล็อกขาจาน
เอาไปเอาไป อย่าจะ
ฉันล็อกขาจาน
ได้ได้ออกออกออกกันจริงเหรอ
มันจะแดกเรานะแต่พี่เราจะเราต้องโกงมาแล้ว
โอเคโอเคเอาล็อกล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย
เฮ้ยล็อกขา ไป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 
เย้ สองหนึ่งเย้ สองหนึ่งใช่ไหมเราสองหนึ่งใช่ไหม
เพราะโกงก็คือฝีมืออย่างหนึ่ง
เออแล้วฉันเอาจริงบ้างแล้วกันนะ
เฮ้ยยังไม่เอาจริงแล้วไม่เอาจริงแล้ว
อุ้ยเขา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 เข้าโซนเหรอ
เราโซนโอเคฮะนายวิ่งไปทางนู้นโอเคปะฉันหลอกอาจารย์อีกทีนึงไงฉันหลอกอาจารย์แล้วก็ส่งส่งแล้ว
ไป โดนหลอก นี่นาย นายกิน
ยิงเลย
ไป
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยสวยวู้
รอแล้ว
เอาล่ะ ฉันแพ้แล้วสินะแพ้แล้วไงก็จะกินเหมือนเดิม
โอ้โหเดี๋ยวไปเราเพื่อนกลับบ้านดีกว่า
แม่งอาจารย์ขี้ละโกหก